นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อติเตกิระจัมปาสีนคะเร สัมมาสัมพุทธสารีริกธาตุ นาตุละมังนครธาเนวะ มหาสารคามังนครสีมัง ปัจจุปันนันจะศิระสานะมามิ